สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดีเจยุกลิศรานะคะ วันนี้พามาชมการทำปราสาทผึ้งนะคะ ของวัดป่าสุทธาวาสนะคะว่าก่อนจะถึงวันงานวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เนี่ยนะคะ ปราสาทผึ้งที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะมีความสมบูรณ์ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะดิฉันอยู่กับครูบานะคะ พระเจริญนะคะนมัสการค่ะ
ครับ ครับเจริญพร
ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวท่านจะให้ข้อมูลรายละเอียดนะคะสำหรับปราสาทผึ้งปีนี้ของวัดป่าสุทธาวาสนะคะ ทราบว่าปีที่แล้วได้
ได้ที่สองได้ที่สอง
ลำดับที่สองนะคะ
นี่ก็เอาหลังนี้ก่อนเนาะหลังนี้คือเป็นปราสาทผึ้งโบราณของวัดป่าสุทธาวาสเรานะครับ ที่ รื้อฟื้นอนุรักษ์ รูปแบบเดิมเมื่อประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนน่าจะเป็นลักษณะนี้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับยังยังคงเอกลักษณ์ของวัดป่าสุทธาวาสนะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้นะครับคือปราสาทผึ้งประยุกต์ ของของเราในปีนี้ของวัดป่าของเราในปีนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ก็คือ ใช้ลายประวัติประวัติหลวงปู่มั่นนะครับเพราะในวันนี้ปีหก
ค่ะ
ในในปีหกสามนี้ก็คือปีเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลหลวงปู่มั่นอยู่
ค่ะ
แล้วก็ปราสาทผึ้งของเราตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่หน้าบันไดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะใกล้เสร็จแล้ว
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วันวันพรุ่งนี้เราก็จะประดับผ้าแล้วก็จะประดับดอกไม้
ค่ะ
ก็ วันที่ยี่สิบห้าน่าจะแล้วเสร็จ
ค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าเทศบาลให้เอาลงไปวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ตอนเย็นเพื่อเอาไปจัดโชว์ที่สวนสมเด็จ
จัดแสดงโชว์นะคะนะคะที่สุด
ครับ ก็วันวันนั้นก็จะ ทางทางวัดเราก็จะมีการสวดเจริญพุทธมนต์
ค่ะ
ถวายปราสาทผึ้งที่หน้าอาคารหน้าพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมถวายปราสาทผึ้งด้วยกัน
ใน ในในวันไหนคะ
ในวันที่ยี่สิบห้า
ในวันที่ยี่สิบห้า
ช่วงห้าโมงเย็นครับก็จะมี
ยี่สิบห้า
การเจริญพุทธมนต์และก็ถวายปราสาทผึ้งตามประเพณีของสกลนครเรา
ค่ะ
ก็ถือถือถือว่าเป็นบุญของของชาวเมืองสกลนครเราสังเกตว่า
เจ้าค่ะ
ต้นเดือนแรกของพรรษาฝนไม่ตก
อืม
พอว่าทำปราสาทผึ้งปุ๊บ ฝนตกได้น้ำทำนา
อืม ค่ะ
นี่คืออานิสงส์การทำปราสาทผึ้งก็คือ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องผู้ที่รับไปแล้วแล้วก็ทำถวายพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเทวดาก็อนุโมทนาให้เรา
ค่ะ อ๋อ
บ้านเมืองเราก็อยู่เย็นเป็นสุขพายุ ที่ว่าจะมาแรงๆเมื่อกี้นี่ก็มาแค่สองสามวัน
อืม
ก็ก็ก็แดดออกแล้ว
ค่ะค่ะ และ
ก็วันแดดดีๆวันนี้ก็จะทำวันนี้ก็จะเก็บรายละเอียด จะได้อุด อุดตรงช่องที่ที่เป็นลายเชื่อมของปราสาทผึ้ง
ตรงไหนคะ อื ม
อ่าก็คือเหลือละเอียด
ก็ก็เหลือแค่อุด
ใช่
เก็บรายละเอียดเท่านั้นเนาะ
เก็บรายละเอียดเท่านั้น
ค่ะแล้วก็ในส่วนของยอดปราสาทก็
ก็เสร็จแล้วข้างบนก็คือทำลงมาเพราะว่าการทำปราสาทผึ้งก็ต้องทำตั้งแต่อันแรกลงมาก็คือหลังก่อน
เสร็จแล้ว อ๋อต้องต้องต้องข้างบนก่อน
เนาะ ใช่เราทำเราทำหลังอยู่ข้างล่าง ใส่ช่อฟ้าปรากาหางหงส์สลงสลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยๆยกขึ้นไป ประกอบด้านบน
อืม
เสร็จแล้วเราก็ค่อยไล่ทำลงมาเรื่อยๆแต่ละชั้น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 ลงมาจนถึงรั้วสุดท้ายก็คือกล้ามเนี้ยกล้ามปูตรงเนี้ย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือเก็บรายละเอียดสุดท้าย
เก็บรายละเอียดแล้วก็ประดับตกแต่ง
ประดับตกแต่งรถนะคะนั่นเอง
ใช่ใช่มันถึงจะครบองค์ประกอบ
ค่ะค่ะตั้งตั้งโชว์ที่สวนเฉลิมพระเกียรติเลย
สามารถที่จะไปชมได้ ใช่ปีนี้เรามีทำมาหกหลัง
ค่ะ
หกหลังคือเป็นเป็นปราสาทผึ้งของสกลนครเราที่ถือว่าเป็นหลังใหญ่
ค่ะ
หกหกหลังในในในหกวัดในเขตเทศบาลและนอกเทศบาล
อ่า
อ่าคือเป็นหลังที่มีทั้งหมดเก้ายอด
ค่ะ
อ่าหลังที่เป็นห้ายอดคือปีนี้ไม่ได้ทำ
ค่ะต้องเก้าเก้ายอดนะคะ
อ่า ต้องเป็นเก้ายอดที่แท้ครับ
เป็นเก้ายอดนะคะค่ะนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรครับ